เอางั้นวันนี้เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับจะเปิดใจครั้งแรกเลยนะครับแม็กโคเอ็มทำธุรกิจสีเทาไหมไม่พี่แต่ว่าคันนี้มันเกือบสามสิบล้านเลยป่ะ
นั่นแหละ จี ที อาร์นี่ก็ ผมซื้อมายี่สิบแปดอ่ะก็มีเบลเล่ที่ใช้บ่อย
อ๋อเป็นเรื่องสวยแพงไหมพี่กันนั้นแพงไหมสิบล้าน
โหก็ถามราคากันอยู่ได้เดี๋ยวกูต้องหาห้องเลยเออก็เกือบยี่สิบ
ไม่เกิน อยากอยากรู้อยากรู้แพงไหม โอ้โหโหดว่ะเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นะครับ เห็นเห็นแป๊บๆไหมเดี๋ยวพาไปดู
กูหาเรื่องให้เขาอีกแล้ว
บินมาจากเกาหลีนะใช่มันตัวแค่นี้ตลอดเลยนะ
ฮะ
ประมาณครับสองแสนกว่าสองแสนกว่าสองแสนห้าประมาณ
ฮะ ตัวละสองแสนห้าปอมมานะ
ใช่
พี่แล้วแบบนี้ตัวเล็กๆนี่ตัวเท่าไหร่พี่
ตัวละแปดพันห้าหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยกบตัวละแปดพันห้า
ใช่กบเนี่ยตัวละแปดพันห้า
รอ
ใช่
โหเฉพาะตู้นี้ก็ตู้นี้ก็แสนนึง
ประมาณประมาณ
โอ้โหตัวนี้ก็แสนนึงแค่ซื้อกบเป็นแสนนี่เป็นไงได้ทำทำข่าวได้อีก
เออใจเย็นใจเย็นฟอกเงินอีกอันนี้ซูคาต้า
ตัวเท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนี้ไม่แพงครับตัวนี้ห้าหมื่นแต่ตัวนั้นสามแสน
โอ้ย
ตอนนั้นตัวละสี่ล้าน
ฮะ
เดี๋ยวเขาเลี้ยงเอา
ซื้อเต่าตัวละสี่ล้าน
ไม่ใช่ผมไม่ใช่กู
โอเค
นี่ครับปีบาร่า
โหเพลินเลยถ้าอย่างเงี้ย
ปีมานี่มา